เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
มาแล้วนะครับผมกับเจ้า TOYOTA SIENTA รุ่นท็อปรถสวยมากนะครับผมและคันนี้ได้สีขาวมุกเดิมจากโรงงานนะครับเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเองครับใครมองหารุ่นนี้โฉมนี้วันนี้มาดูกันครับตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า TOYOTA SIENTA นะครับรถปี สองพันสิบหก เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า V ท็อปสุดแล้วนะครับประตูไฟฟ้าสองบานนะครับเลขไมล์แท้เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเองครับราคาเนี่ยเชื่อไหมว่าออกใหม่ป้ายแดงคันนี้เกือบ เก้าแสน เป็นมือสองวันนี้ขายเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับซื้อสดเนี่ยไม่เสียแวตนะครับซื้อผ่อนเนี่ยผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ หกพัน ปลายๆครับถ้าใครชอบติดต่อเข้ามาครับด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daytime ครบถ้วนเลยนะครับกระจังหน้าเนี่ยเป็นลายโครเมียมนะครับมาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าครับด้านล่างเนี่ยมีไฟตัดหมอกให้ครบเลยครับสองจุดคันนี้นะครับผมได้ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับเป็นแม็กสี two-tone นะครับสเปคยางเนี่ย หนึ่งแปดห้าทับห้าห้า อาร์ หนึ่งหก และคันนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อด้วยครับด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกฮาโลเจนนะครับโคมเนี่ยเป็นสีขาวตัดกับสีแดงโคตรสวยเลยครับด้านล่างนะครับมีโลโก้ Sienta รุ่น V ครบถ้วนเลยครับและต่อมานะครับมาดูฝากระโปรงด้านท้ายครับเปิดขึ้นมาเลยครับอ่าลองส่องเข้าในครับภายในเนี่ยเป็นเบาะนั่งสามแถวตอนนะครับนั่งได้เจ็ดคนสบายๆครับมีแอร์หลังคาครบถ้วนจอทีวีครบถ้วนเลยนะครับและตัวเบาะด้านหลังเนี่ยมันถูกพับเก็บอยู่นะครับเพื่อนนะถ้าใครมองหารถอเนกประสงค์พร้อมใช้งานคันนี้ตอบโจทย์เลยต่อมานะครับโครงสร้างด้านบนนะครับน็อตเนี่ยไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับรอยสันหลังตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมหมดจากโรงงานนะครับคันนี้บอกเลยว่ารถสวยปีใหม่ไม่ไม่เยอะที่สำคัญเนี่ยเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยครับพามาชมห้องโดยสารภายในนะครับผมคันนี้สภาพเนี่ยค่อนข้างสวยและใหม่มากนะครับออปชั่นเนี่ยจัดเต็มมาให้แล้วนะครับลองส่องกันเลยนะครับเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลรับประกันไมล์แท้ครับพวงมาลัย power multi function นะครับมีแอร์แบ็กให้หนึ่งใบนะครับและคอนโซลตรงกลางนะครับผมเป็นหน้าจอเดิมๆจากโรงงานนะครับมีฟังก์ชันนะครับกล้องถอยหลังเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธหน้าจอสกรีนครบถ้วนเลยแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือธรรมดาครับและตัวเบาะคันนี้นะครับผมได้เป็นเบาะหนังแท้สี two-tone นะครับเป็นสีดำตัดกับสีช็อกโกแลตค่อนข้างสวยเลยนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันปุ่ม push start แล้วก็ปุ่มเปิดประตูไฟฟ้านะครับใช้งานได้ปกติครับต่อมานะครับดูกันเลยครับตัวโครงสร้างด้านบนเห็นไหมว่ารอยเม็ดอาร์คเดิมหมดจากโรงงานนะครับเพื่อนนะต่อมานะครับข้อดีคันนี้คืออะไรครับประตูเนี่ยเป็นไฟฟ้าสองบานนะครับลองดูนะครับเห็นไหมประตูเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีการรั่วซึมหรือว่าเสียเลยนะภายในนะครับผมเป็นเบาะนั่งสามแถวตอนนั่งได้เจ็ดคนนะครับสภาพภายในสวยกิ๊บเลยมีแอร์หลังคาครบถ้วนจอทีวีครบถ้วนนะครับย้ำอีกครั้งว่าคันนี้เป็นรุ่นท็อปแล้วนะครับมาครับเพื่อนมาดูโครงสร้างด้านบนเลยครับเห็นไหมว่านี่รอยเม็ดอาร์นะครับผมเดิมหมดจากโรงงานรถไม่มีการเฉี่ยวชนมาแน่นอนครับตัวโครงสร้างด้านหลังนะครับผมเหมือนกันหมดเป๊ะนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมานะ ห้องโดยสารภายในนะครับผมสวยๆนะครับผมย้ำอีกครั้งว่าใครมองหารถครอบครัวอเนกประสงค์ราคาไม่แพงคันนี้น่าใช้เลยนะ โครงสร้างด้านหน้านะครับผมรอยเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับ ลองส่องเลยนะครับผมออปชั่นภายในนะครับครบเลยนะ ปุ่ม push start แอร์ออโต้หน้าจอสกรีนเบาะหนังแท้ ราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับ คันนี้นะครับผมได้เครื่องยนต์เบนซินนะครับเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะ ตัวโครงสร้างลองดูเลยครับ ซอกด้านในซุ้มหัวโช้คแก้มด้านขวาคานหน้าเลขซีเดิมหมดจากโรงงานนะครับ คันนี้ไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับ มีเก็บสีฝาโปรงเพียงแค่ชิ้นเดียวนะครับ ซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายเห็นไหมครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับ ฝาโปรงครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบหมดนะครับ แผ่นกันความร้อน รอยเม็ดอาร์คซีลกาวเดิมๆจากโรงงานเลยครับ สรุปนะครับผมกับเจ้า TOYOTA SIENTA คันนี้นะครับผมรถปี สองพันสิบหก เป็นรุ่นท็อปสุดแล้วนะครับ หนึ่งจุด ห้า วี ประตูไฟฟ้า สอง บาน เลขไมล์แท้เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเองครับ ราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงเกือบ เก้าแสน เป็นมือสองวันนี้ขายเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนไปแค่ประมาณ หกพัน ปลายๆครับ และคันนี้สามารถผ่อนได้นานแปดสี่งวดครับ ถ้าใครชอบสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ